สวัสดีครับน้าๆนะครับ นักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ ในช่องนะครับ Fishing D.I.Y. นะครับ ของ YouTube นะครับ ก็ เป็นช่องที่ผมทำขึ้นมาสำหรับ งาน ตกปลานะครับ ไม่ไม่ไม่รวมถึงว่าจะต้องทำคันเบ็ดหรืออะไรเป็นอย่างเดียว นะครับ ก็จะมาถึง อาจจะไปตกปลานะครับ อาจจะเอาคลิปเอาอะไรมาให้น้าๆดู หรือเป็นการ ต่อต่อไปก็จะมีการทำอาหารจากปลาที่เราตกมาได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นช่อง แต่ทีนี้นะครับวันนี้นะครับ วันนี้เลย ล่าสุดคือ ผม ไปตกปลาหลายที่นะครับ บางบ่อที่บ่อหรือว่าจะเป็นที่ หมายธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับ ก็ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมเป็นคนชอบบิ้วคันเบ็ดเองนะครับ ผมจะไม่ค่อยใช้ คันตลาดเท่าไหร่นะครับ เพราะผมชอบ อะไรที่มันเป็นสไตล์ของเราเองนะครับ การบิวคันเบ็ดอย่างเช่นมันก็มันก็มีส่วนนะครับ อย่างเช่นความสูงของเรานะครับ ความสูง เราควรจะเหมาะกับคันประมาณนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะบิวใช้สำหรับเฉพาะงาน เช่นเวทนี้นะเราจะเคาะปลั๊ก หรือว่าเวทนี้เราจะ เอาไว้ตีเหยื่อดำลึกดำตื้นอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นปลั๊กเป็นผิวน้ำเป็น งานต่างๆนะครับ เช่นกระพงนี่จะมีหลากหลายมาก ช่วงเช้านี่ก็จะเป็นช่วง น้ำเดือดปลาก็ต้องใช้คันพวกแข็งๆเราก็จะบิ้วคันพวกแข็งหน่อยสำหรับงาน ตีปลายางหัวจิกนะครับ ส่วนพอ สายๆมาปลาก็จะเริ่มซาแล้วเราก็จะใช้พวกเคาะนะครับ เป็นเคาะพวกปลั๊กพวกอะไรนะฮะ ในส่วนตัวผมวันนี้นะครับ ผมก็จะ มันก็พอดีผมไปแล้วก็จะมีน้าๆถาม เอ๊ะทำไม คันเบ็ดซื้อที่ไหนนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ เป็น เห็นมีลายอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นคันที่เราบิ้วขึ้นมาเองนะครับ ก็จำจากพวกก๊อกนี้นะ พวกนี้ก็ผมก็จะซื้อมาจาก เมืองนอก ซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ ซื้อมาจากเมืองนอกนะครับ ก็โอ้โดนค่าชิปปิ้งไปเยอะนะฮะ ก็ นะฮะหลาย หลายก็เกินครึ่งแสนนะครับ แค่แค่ไม่กี่อย่างนี่เองนะครับ นะฮะก็เป็นงานเขาเรียกว่างาน inlay นะครับ เป็น งานด้ามก๊อก inlay ที่ต่างประเทศเขากำลังนิยมกันนะครับ แต่ในประเทศไทยเราไม่ค่อยมีใครที่จะนำเข้ามานะครับ มันก็จะมีเป็นพวก ลายต่างๆนะครับ เป็นการทำนะครับ โดยใช้พวกจิกพวกตัวนี้นะครับ จิกพวกนี้นะครับ ตัดแล้วก็มาประกอบเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสได้หรือเปล่า นะครับ นี่นะครับ เป็นการนำก๊อกเข้ามาประกอบเป็นชิ้นๆนะครับ ก็ น้าๆหลายๆท่านนะครับ บางทีผมลงรูปเข้าไปในเว็บในกลุ่มต่างๆ ก็จะทักเข้ามาถามนะครับว่า แพงไหม อะไรไหมทำขายเท่าไหร่ พอผมบอกราคาไปนี่แบบสะดุ้งกันเป็นแถวเลยนะฮะ เพราะว่าถ้า ถ้าทำจริงๆนะครับ ต้นทุนตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ รวมค่าขนส่งจากชิปปิ้งมานี่ อยู่ที่ประมาณ อันละ อันละนี่หมายถึง ต่อ ต่อชิ้นหนึ่งนะฮะ ต่อชิ้นหนึ่ง อย่างนี้เลยนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ รวมค่าชิปปิ้ง ค่าขนส่ง ค่าเครื่องบินอะไรมานะครับ นี่นะครับ แล้วผมรอของนานมากตอนที่ผมสั่งนะครับ จากเว็บต่างประเทศรอของนานมาก จนคิดว่าโดนโกงไปแล้วนะฮะ เนี่ย มันก็เสี่ยงมากนะครับ การสั่งซื้อของจากต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับ รอกันแบบ สี่เดือนนะฮะ กว่าจะได้ของ โอ้ทวงกันแบบวุ่นวายเลยนะครับ อ่า ซึ่งทาง <coughs> ทางเว็บต่างประเทศนี่เขาก็ ก็จะ มาตรฐานเขาส่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มันจะไปติดอยู่ที่พวกชิปปิ้งพวกอะไรนะครับ ถ้าเป็นงานอย่างนี้นะครับ เป็นงานที่ต้องใช้จิกงานละเอียด มันจะราคาค่อนข้างสูงนะครับนะนะ ก็ มันเป็นราคาสูงหน่อย เพราะว่ามันเป็นงานละเอียด ต้อง ต้องมาตัดประกอบทีละชิ้น ทีละชิ้นนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ เป็น จาก เป็น อ่า นี่นะครับ จะเป็นชิ้น เล็กๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วประกอบ เข้ามาจนเป็นอย่างนี้นะครับ น้าขัดไปเรื่อย มันไม่ใช่ลายนะครับ มัน มันเป็นก๊อกแท้ๆเลยนะครับ ก๊อกล้วนๆเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็ประกอบประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เป็นอุปกรณ์เฉพาะนิดหนึ่งนะครับ ทำไปแล้วเราก็จะได้เป็น เป็นลายพวกนี้ออกมานะครับ ลายต่างๆนะครับ เนี่ยหมายว่าเราก็ต้องใส่สี ใส่อะไรเข้าไปนะครับ นี่นะครับ หมายถึงมัน มันเป็นก๊อกสีมาแล้วนะฮะ มันไม่ใช่ก๊อกที่เรามาย้อมสีนะครับ นะฮะ เป็นสีมาล้วนๆเลยนะครับ เป็นผงก๊อกอัดที่เขา ทำสีมาแล้วนะครับ ก็ ส่วนเป็นแบบตัวนี้ก็จะถูกหน่อย เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่เอาพวกนี้มาประกอบประกอบ เข้าไปเองนะครับ ตัวนี้คือจะประกอบเข้าไปนะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรเราก็ขัดนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่แพง นะครับ ตูดนี่แข็งนะครับ เป็น เป็น อ่า เป็นก๊อกแข็งเลยนะครับ เฉพาะนะครับ ตัวนี้ก็ตกชิ้นหนึ่งก็ หลายบาทอยู่นะครับ เป็นก๊อกแข็ง สำหรับไว้เวลาเรา กระแทกกระแทกลงพื้นอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เป็นก๊อก อันนี้ผมทำมาเป็นคัน stream นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้เป็น blank อ่า เป็น blank ไฟเบอร์นะครับ หรือคันตันอะไรนะครับ เพราะว่า ผม ไม่ชอบคันที่มันยวบๆนะครับ ผมชอบคันที่ sense ไวๆหน่อย stream ก็จริงนะฮะ แต่มันก็ยวบนะนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็น blank ของ ลามิกราฟ เอ๊ะไม่ใช่สิ เฟนวิก เป็นเฟนวิกนะครับ น่าจะเทคนา เอ วี นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอ่า อ่า Rockford นะครับ เป็น blank Rockford Rockford อ่า จี ที ศูนย์ นะครับ ก็มี weight แต่ละ weight นะครับ ก็เป็น สี่ขีดสิบ นะครับ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ หกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง นี่ผมจะใช้งานตีปลาช่อนนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มัน ตีเหยื่อค่อนข้างแม่นนะครับ หกสิบสอง ไม่ ไม่แน่ใจว่า นานาลองไม่ ไม่อาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าอาจจะมองว่าอ่อนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมว่าไม่อ่อนนะ แปดสิบเจ็ด นี่ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย ก็งานตีปลาช่อนนะครับ แต่จะเป็นหมายรกๆนะครับ เพราะว่าที่ต้องใช้การงัด แต่ถ้าเลือกตีพวกเหยื่อยาง พวก skipping หรืออะไรเงี้ย ผมจะใช้ประมาณ weight หกสิบสอง นะครับ ซึ่ง มันก็จะตอบโจทย์เราได้ เพราะว่าเราบิวเองนะครับ คันด้ามอะไร ด้ามเราต้องการสั้นยาวอะไรนะครับ ทีนี้เข้าเรื่องกันนะครับว่าที่นานาถามก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ ก็ มีค่าตัวนะครับ พอสมควรนะครับ ตัวนี้มันเป็นงานฝีมือก็ต้องทำหลายวันนะครับ กว่าจะได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ กว่าจะประกอบกว่าจะรอกาวแห้งนะครับ ตรงนี้ก็นานพอสมควรนะครับ อันนี้ถ้าผม ไล่ไปก็จะอยู่ ประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน กว่าบาทตามตามความยาวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณที่พันกว่าบาทนะครับ ก๊อกเป็นก๊อกอัดลายธรรมดานะครับ แต่เป็นก๊อกนะครับ ขัดไปก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนวิธีการทำ ก็ เดี๋ยววันหลังผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับ อันนี้ก็เอามา ถ้านานาท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทาง Facebook ของผมเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวลานะครับที่จะจะทำนะครับ ปกติผมซื้อมาบิวเองนะครับ แต่พอดีของมันเหลือเยอะ เพราะว่าผมซื้อมาผมซื้อมาเยอะมาก เพราะว่ามันซื้อยากมากนะครับ มันซื้อยากมากเสี่ยงนะครับ อาจจะหายกลางทางก็เป็นไปได้นะครับ ไม่มีใครนี้ เพราะเราโอนเงินให้ให้เขาไปก่อนแล้วนะครับ ของจะมาหรือไม่มานี่เรา แบบวัดดวงเอาเลยนะครับ ก็ก็ได้มานะครับ ก็เลยว่าอ่ะทีนี้ก็เลยว่า ช่วงนี้โควิดก็ว่างๆอยู่บ้าน มีโอกาสมีเวลาได้อยู่บ้านมากขึ้นนะครับ ก็จะ จะมาทำด้ามนะครับ ในส่วนตัวผมบิ้วผมบิ้วไม่สวยนะครับ อ่ามือผมยังไม่ถึงนะครับ ก็บิ้วใช้เองได้อยู่นะครับ แต่ในส่วนว่าด้ามนะครับ ถ้าน้าๆท่านไหนที่ไปบิ้วนะครับ หรือจะเอาไปให้ช่างบิ้วคันให้ตัวเอง ก็สามารถที่จะสั่งนะครับ ให้ผมทำลายพวกนี้ขึ้นมาให้ได้นะครับ สีก็จะมีหลายสีนะครับ สีสีน้ำเงินนะฮะสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ สีสีดำหรือสีน้ำเงินสีเขียวนะครับ มีสีเขียวอีกนะครับ สีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ก็ชอบสีไหนก็นี่ดูสีเขียวนะครับ สีเขียว สีเขียวก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะครับ สีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าน้าๆสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ แต่ก็ต้องต้องต้องยอมรับหน่อยนะครับ ว่ามันราคาสูงนะครับ เพราะมันเป็นงาน งานที่ไม่มีทั่วไปนะครับ เป็นงาน inlay นะครับน้าน้าเอาไปเนี่ยถือคันนี่หล่อเลยนะครับ ในบ่อไม่มีใครเหมือนนะครับ เพราะว่าเป็นคันสไตล์ของเราเองสั่งบิวลายของเราได้เองนะครับ ก็อันนี้ผมก็ไม่ได้บิวไว้เยอะนะฮะไม่ได้ทำไม่ได้ทำไว้เยอะ เพราะทำเฉพาะแค่ทำใช้ของตัวเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็พอดีมีน้าๆสนใจเข้ามาบ้าง ก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูนะครับว่า จะสู้ราคามันไหวไหมนะครับ เพราะมันค่อนข้างราคาสูงนะครับ การนำเข้าอย่างที่บอกครับ แค่ชิ้นเดียวเนี่ยครับ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับฮะน่าหลายท่านอาจจะทราบดี เพราะว่าลองดูเข้าไปดูในเว็บต่างประเทศดูก็ได้นะครับ ชิ้นหนึ่งนี่ก็เหรียญกว่าๆแล้วนะครับ แล้วไหนจะนำเข้าอันนี้อีกเท่าตัวนะครับ การนำเข้ามานะครับ โดนภาษีโดนอะไรอีกนะครับ ก็ต้องมาเสี่ยงกับชิปปิ้งอีก บางทีก็ไม่รู้ว่าจะได้ของหรือไม่ได้ของ ถ้าชิปปิ้งที่เจ้าที่ไม่น่าเชื่อถือก็อาจจะโดนชิงหายไปเลยก็มีนะครับ ก็อยากให้ น้านะเข้าใจว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ ผมไม่ได้อยากขายแพงนะครับ บอกตรงก็อ่ะก็เนี่ย ชิ้นละเหรียญกว่าๆถ้านะซื้อที่เว็บต่างประเทศ แต่การนำเข้ามามัน เกือบเท่าตัวจริงๆครับ ผมผมเสียมาแล้วนะครับ อย่างอุปกรณ์พวกนี้ก็เป็นเฉพาะของเขานะครับ นะฮะ ก็เป็นเฉพาะของเขาผมยังคิดว่าเอ๊ะโรงกลึงมันจะทำได้ไหม มันจะทำได้ไหม ก็น่าจะทำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะ มันก็ ต้องเอาตัวอย่างไปให้เขาทำดูผมก็ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้ทำดูอาจจะมาเผื่อนาๆท่านไหนสนใจแต่ว่า พอทำไปมันก็ต้องไปหาซื้อพวก ตัวพวกตัวนี้อยู่ดีนะครับนานา มันก็ ไม่มี ทำทำได้อย่างนี้แต่ว่าก็ต้องมาหาซื้อพวกนี้ เพื่อที่จะมาประกอบอันนี้สามารถ เข้าเป็นพวกยางโฟมได้นะครับตัวนี้ผม แต่ผมไม่เคยทำหรอกโฟมเพราะผมใช้แต่ก๊อกนะครับมันก็จะมีเลื่อยเล็กๆสำหรับเลื่อยนะครับ เลื่อยชิ้นนี้โอ้โหเลื่อยนี้ มันไม่มันไม่ใช่เลื่อยฉลุทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวผมให้น้าน้าดูนะครับ นี่นะครับ มันเป็นเลื่อยแบบนี้เลยนะครับเป็นเลื่อยของเขาเลยนะครับ เฉพาะ แล้วดู เส้นนะครับ เล็กอย่างกับเส้นผมเลยครับ อ่าตัวเลื่อยเขานี่ขาดแล้วนะครับ ขาดแล้วหาซื้อแถวเมืองไทยยากนะครับ ยากมากนะครับผมซื้อมาเนี่ยผม ผมต้องสั่งมาสต็อกไว้เยอะเลยเพราะว่ามันขาด นะครับ ใช้ไปแล้วมันจะขาดนะครับ ก็ขาดเร็วมากนะครับ กดแรงหน่อยนี่ก็ขาดนะครับตัวนี้ก็เส้นหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับ ก็ ทีนี้ก็ <laughs> มันเป็นที่มาของว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ ก็ต้องขออภัยน้าๆด้วยนะครับว่าเอ๊ะน้าๆอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมันขายแพงจังนะก็อยากให้ทราบที่มาที่ไปนะครับของ ของราคาที่ ตัวก๊อกที่ผมทำนะครับไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรนะฮะคือแบบ ไม่ใช่อยากจะเขกราคานะครับ แต่อยากให้เข้าใจนะครับก็ลองดูคำนวณดูก็ได้ครับกี่ท่อนนั่นนะครับ นะครับ แล้วก็การทำการอะไรนะครับ การที่มานั่งตัดนั่งอะไรเสี่ยงค่าเสียหายมันถึงมีราคามีต้นทุนนะครับ ก็ ก็วันนี้ก็รบกวนนะนะเท่านี้นะครับมาชี้แจงกันนะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจจริงๆก็ ทักเข้ามาที่ Facebook นะครับ inbox เข้ามาเลยได้เลยนะครับของ Facebook ผมเองนะครับอภิสิทธิ์พยัคฆชาตินะครับผม ก็ ผมก็จะไม่ค่อยลงผลงานมากหรอก เพราะว่าผมทำหลายอย่างนะครับ ผมเป็น คือยังไง <laughs> อาชีพหลักของผมก็คือราชการนะครับ เป็นข้าราชการนะครับ และผมก็มี ร้านอาหารมีผับ เป็นของตัวเองด้วยนะครับ เป็นผมเลยลงหลายอย่างนะครับ ก็มีผับมีร้านสเต็กนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทำบ่อด้วย บ่อตกปลานะครับ มันก็เลยลงเหมือนจะดูมั่วๆ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงพวกนี้ นานๆทีจะเห็นลงสักครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะ แต่ต่อไปจะพยายามลงใน YouTube นะครับ แทน ก็เดี๋ยวจะมาลงให้แชร์ให้น้าๆดูกันวิธีการทำนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ Fishing D I Y นะครับ ก็จะเป็นการ ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับงานช่างงานตกปลางาน อะไรนะครับ นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับงาน อ่า พวกคันเบ็ด ซ่อมเบ็ด อ่า บิ้วคันอะไรเงี้ยนะฮะ แต่บอกก่อนนะครับ ผมฝีมือไม่ถึงนะครับ เรื่องบิ้ว ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับ ก็อย่าง อันนี้ก็พอ ก็เขาเรียกอะไรอะ ก็ ก็ทำได้ก็ขึ้นลายประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นไกด์ไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วนะครับ ก็ ถ้าน้าๆสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ว่างานบิวก็ มือผมยังไม่ถึงนะครับ ก็ ไม่อยากจะรับเท่าไหร่กลัวจะไม่ถูกใจน้าๆนะฮะแต่ถ้าบิวใช้เองได้ไม่ซีเรียสก็โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ รับล้างรอกด้วยนะครับ รอกก็รับล้างนะครับ ก็อุปกรณ์ ล้างรอกก็จะมีนะครับ ทุกอย่างแหละครับ ก็ชุด ล้างรอกชุดอะไรนะครับ ก็ เผื่อน้าๆสนใจอยากส่งลาก อ่า รอกมาล้างนะครับ ก็สามารถที่จะล้างได้นะครับ ก็เป็นรอกเบสนะครับ หรือสปินนิ่งก็ส่งมาได้เลยนะครับ ก็ไม่หายนะครับ ถ้าส่งมาถึงผม ถ้าขนส่งไม่ชิ่งนะก่อน <laughs> ก็คือมันก็ถึงผมนะฮะ เดี๋ยวผมก็ล้างให้แล้วก็ ส่งให้ได้นะครับผม งานซ่อมถามว่างานซ่อมรอกรับไหมก็ ต้องดูนะครับว่าเป็นรอกอะไรและพอหาอะไรได้ไหมก่อนที่จะส่งมาซ่อมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรับซ่อมเท่าไหร่ว่าอะไรนี่หายากนะครับ ต้องสั่งนำเข้าทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องไปติดต่อ ก็ ถ้ารับล้างอะไรก็จะรับล้างอยู่นะครับ โอเคครับนะนะก็เดี๋ยววันนี้แนะนำกันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับ ช่อง Fishing D I Y ของผมนะครับ แล้วก็ ถ้านานาสนใจก็ทักเข้ามาได้ใน Facebook ส่วนตัว ได้เลยนะครับ Inbox ได้เลยนะครับ เพราะผมจะลงแล้วผมจะแชร์ YouTube เข้าไปใน Facebook นะฮะนานาก็สามารถทัก เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ถ้าสนใจพวกงาน inlay นะครับ งานเฉพาะตัวอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ